ทุกคนสวัสดีจ้ามาเด้อกินส้มตำ ส้มตำมะฮุ่งเฮิม ผัก อันนี้เป็น หอยแมงภู่ ไปหาอะไรมาใส่ไอ้นี่ก่อน เปลือกหอยก่อน เอาอะไรใส่วะ โอ้ ผัดไข่ใส่บวบมึงหนีบุเอ้ย มันบูดบ่ตะมือ เศร้าตะมือใด โอ้ย มามาทุกคนโอ้ยอันนี้ก็ต้องนิ่งต้องนิ่งอยู่ มานางนี่ก็ได้ ตำส้มใส่ มึงไอ้น้องฟางมันมากันนั่นพี่น้อง มันมากินพริกอันนี้ไหมพริกหวานไหมพริกหยวกพริกหวาน ซื้อมาแพ็คหนึ่งเท่าไหร่วะ เก้าสิบ ร้อยร้อยเก้าบาท อืม เดี๋ยวของข้าวไป
ฮัลโหลอะไรย่า
อืม ห่อนจะ
ไม่รู้อ่ะหนูก็ไม่ได้ถามแกเลยว่าแกมีไม่มีเนาะ เพราะว่า เห็นบอกกับแม่ว่า ป้า ว่าย่าน่ะโอนตังมา ร้อยใช่ไหมให้ให้ตาหมูให้ตาหมูไปโกดแล้วก็ไปซื้อของโชว์ก็
โอ้ย แมงผู้อ้วนอ้วนพี่น้อง
ว่าอ่ะว่าอย่างนี้หนูก็เลยว่าเอามาทำอะไรไปด้วยกันเดี๋ยวแม่จะพาไปทำก็เลยว่าอย่างนี้
ตั้ง กินข้าวกินข้าวเลี้ยวแรงเลยเหรอปะเนี่ย
เขาก็เลยไปทำทำเสร็จก็เลยพาเดินตลาดนัดนั่นแหละก็เลยถามว่าเองเอาอะไรไหมมันก็เลยว่า มันเออมันก็เลยบอก
แม่ มันจุกเขาพอหน่อยอยู่ตัวเนี่ย
ยังไม่ซื้อเลยมันไม่มีตังค์เลยหนูก็ไม่รู้มันก็ไม่พูดให้หนูฟังมันก็เดินตามหลัง
ส้มตำไม่เผ็ดกินเลย
มันเลยถามว่าแม่หนูจะทำอะไรกิน หนูก็เลยบอกว่าแม่จะทำทะเลเอ้กุ้งถังทะเลก็เลยว่างี้ว่ายายบุญพาพาไป
กุ้งก็มีเนาะ เอาปากแห้งไปพี่น้อง
ซื้อของมาก็เลยไปทำหนูลงคลิปนี้แหละ มันก็เลยพูดว่า ย่าย่ามาสัญญาว่าจะพาไป ให้
อืม
ย่าลืมหนูก็ลืม
เอาไหน
ก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวปีใหม่ย่ามาลูกก็ปีใหม่ย่ามาก็เลยปีใหม่ก็เลย แต่ก็ซื้อให้อยู่แม่น่ะซื้อให้นมอยู่แล้วก็เลยบอกว่า
เอาเปล่าไม่กินเอาเปล่า
เขาแบบไหน ว่าเขาเขามีแบบนี้เหมือนกัน
เปล่า
ของหนูเจน เขาอาบน้ำแม่
ต้มตำกุ้งไหม
เขามาอาบน้
กินเลย
กลับมาแล้วโอ้แม่ฉีดปากมาอย่างสวยเลยย่า ทำปากมาอย่างสวยเลย อืมสองพันเก้า ก็จังว่าฉีดฉีดเนาะ น่าทำน่าทำอืมน่าทำ ฉีดปากนะเติมปาก เติมอวบอิ่มเติมเป็นทรงเติมให้มันสวยๆ เออ แม่หนูเติมไม่เยอะเติมหนึ่งซีซี มันมีให้เลือกแล้วแต่เราจะเติมกี่ซีซี
คนใหญ่โลนแล้ววะ
เติมครึ่งเติมเท่าไหร่เนาะ
พี่น้อง
ก็ยังว่าถูกอยู่น่าไป ฮะ
คนใหญ่โลนแล้วเห็นที่บน
ที่นู่นน่ะเหรอ
ไปสีดปาก ไปเห็นปากมันเวอร์ขึ้นแล้ววะ อุ้ยฉันชอบฉันจะไปเห็นด้วยกันนะปากแล้วขึ้นนะปากที่บนเลย
อย่างนี้มันเป็นซิกแพคไหม
เป็น
เขาถ่ายคลิปอยู่นะ
เออไปมันจะติดลิขสิทธิ์นี่ไปมันจะติดไอ้นั่นเด็กถอดเสื้อไม่ได้
ไม่อันนี้มัน มันใส่นี้อยู่เนี่ย
ใส่ก็นั่นน่ะไอ้ ยูทูบ อ่ะมันไม่เหมือนเดียวนะ ยึดจังตัวมากินนี่ส้มตำกุ้งเนี่ย หรือฟังกินหมดไหม บอกแล้วตอนเมื่อคืนนี่แล้วพญายุขี้ ว่าฉันจะไป ฉันจะไปฉีดปาก ฉันจะไปเช็ดอันจมูกน้ำครบสามเดือนแล้ว เราฉันจะไปฉีดปากน้ำเลยบอกแล้ว โอเคแล้ววะ ฉันต้องเอาคนจะคนจะสวยขึ้น
ไอ้น้อย ตื่นหมด
มามากินมากิน
พี่วันรู้ว่าแต่อะไร ไปนั่งนู่นเลย
นั่งนี่ก็นั่ง
รู้ว่าแต่อะไรพี่วัน สไปเดอร์แมน
ยาจับ
กระโดดหนีหมา อืมไม่ใช่สไปเดอร์แมนกระโดดหนีหมา
มาละ ยาไอ้นั่นให้ ยาจุกข้าวให้
สไปเดอร์แมนกระโดดไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่กินเหรอ เดี๋ยวก็ว่ากินแล้วไม่กินนะ เราว่าฉันของเราคุณ คุณคงจะสวยขึ้นมาหันว่า <laughs> เราบ่ห้าม ไปเฮ็ดคิ้วเฮ็ด ตอนเฮ็ดจมูกแล้วก็รู้เด้อ ก็บอกแล้วเด้อ แล้วที่แรกแล้วถามบาง จมูกยุก็สวยยุยุก็สิไปเฮ็ดมา เดี๋ยวผมก็เลยว่า พอดีฉันเป็น ไซนัสอักเสบ ฉันไปให้หมอตรวจแล้ว ฉันจะไปผ่าแต่ฉันสิเสริม โอเคแล้วว่า แล้วก็บอกว่าหยัง แล้วก็ถามเขา นู่นนี่นั่น ออกไปเฮ็ดคิ้ว เขาก็ถามอายุบ่ย่านที่ยุเจ็บบ่ ฉันเจ็บอยู่แต่ว่าเขาใส่ยาชา ก็โอเค ไปเฮ็ดบัดนี้ ไปเฮ็ดไปเฮ็ดปาก บอกว่าสิไปฉีดปาก พอปากข้างบนฉันมันเล็กแล้วมันก็คว่ำลง แล้วเลยว่าของฉันก็เป็น ปากเราก็ปากที่บนปากพนี่ดู คือกัน ปากข้างบนจะเล็กๆแล้วก็คว่ำลง ของพญานี่ก็เป็นคือกันคว่ำลง ปากข้างบนคว่ำ วันนี้ไปเห็นมาแล้วนี่วิดีโอคอลให้เราเบิ่งคักๆแล้วเราโอ้สวย แพงบ่เราถาม ผมก็เลยว่าบ่แพงดอกสามพันบาทสามพันบาทไทย หนึ่งซีซี แต่ว่าเราปากปากเรากว้างของเราต้องซีซีครึ่งหรือสองซีซี แล้วว่าสวยสวยสวย ฉันไปฉันจะไปเห็ด มื้อนี้มื้อนี้ที่ในเทียม ที่ไปเฮ็ดนี่ กอลวิน คนหลายหลายเพราะว่าหมอเข่ามื้อนี้หมอเข่า ผู้ชายไปเฮ็ดจมูก ไปปลูกผม ซุมผู้หญิงก็ไปพากรีดตา ไปกรีดตา ไปร้อยไหม แล้วมันไปกรีดปากโอ้คิ้วแบบแน่นเลยอ่ะ แล้วได้ยายบลน่ะได้คิวแรก บอกให้ฟังว่า มื้อนี้ฉันไป ฉันเบิดหลายฉันจ่ายหลาย จะไปเบิดครอบครัวเลยลูกหลานฉันก็ไป ไปช้อปปิ้งน้ำ ฉันเบิดเกือบหมื่นก็เลยบอกให้เราฟังสิ ได้หยังมาแน่แล้วก็ถามไปเนาะ ซื้ออาหารมา ซื้อหมูซื้อไข่ ซื้อ กุ้งซื้อ หอย ฉันชอบฉันชอบซีฟู้ดระวัง เลยทายกุ้งให้เราเบิ่งนี่ดิฉันซื้อกุ้งมา เอาไปแต่ละนวลไม่นั่นไม่ไปแต่ละ
แม่ลงพื้นแล้ว
มันหล่นข้างล่างแล้วช่างมันเถอะให้หมาให้แมวกินแมวมันกินอยู่ แมวกินหอยแมงภู่กับไอ้ กับกุ้งมันชอบมันมานอนเฝ้าอยู่ เอาหมักซีฟู้ด หอยเนี่ยก็หมัก หอยแครงหอยข้างตัวเงี้ยเผา ปลาหมึกกุ้งปลาหมึกหอยเนี่ยแล้วหมักพอเนี่ยเนี่ย เอาช่วยแล้วบุงแล้วถามบาโลเท่าไหร่ เออโลละสามร้อยบาทไทยเขาว่าอู้ถือ เป็นเงินฉันเมื่อกี้บาทเองแล้วป่ะ เห็นว่าเดี๋ยวฉันไปฉันจะไปกินคักๆมา อยู่บ้านฉัน expensive นะ เออ เอามาหุ้งถาดบางไงอีกคือเก่าพี่น้อง ลูกเขาก็สิบ่กินมันเขาสิกินหยังบุ เขาเห็ด หยังบุ เขาเรียกถังหยังเขาบุ หลายชาเบื่อหรือมัน มันเจ็บ เจ็บปาก
นั่นไงแก้ว
เอาไปที่เอาไว้อันเดียวพอ
หนูจะเอาไปใส่น้ำกิน
ซื้อพริกอัน หวานมัน สีเขียวมันบ่แพงเท่าหมู่เนาะ มันใส่ถุงหนึ่งต้องมาหาหน่วยสี่หน่วย สีเหลือง สีเหลืองในหน่วยหนึ่ง สีแดงเลยสอง สีเขียวได้สี่หน่วยหาหน่วย อืมจบปาก เป่า เป่าเฮากิน กินแล้วก็อ้วกแมวก็ได้กินข้าวกินแน่ กุ้งพี่น้องตัวนี้ อาหารช่อง เครื่องโลได้สองมื้อ อิ่มยังเนี่ย
ยัง
อืม เลิก เลิกกินไหม ชนกล้องแม่นะ กินหมักซีฟู้ดแมวนี่ก็ได้โอ้ยทันสมัยแห้ง ปลาเนี่ยให้กินบ่กินได้ปลาบ้านเฮา นอนเฝ้า ดมแล้วอย่างนี้ ผัดกุ้งผัดหมึกผัดเอ็น หอยนี่เออ ขวา มันไม่เปลือกมัน กินแล้วก็ห้า เอาเชี่ย ไม่ได้กินหรอกกู แกให้แต่แมวนี่นะ พี่ดอกพี่น้องเอ้ย ยังก็ห่วงหมาห่วงแมว เออฮะ มันก็อร่อยอยู่นะ
ยังไม่
ก็เหมือนกันนั่นแหละแต่มันไม่หวานมากแค่นั้นเอง แดงมันหวานเยอะ ไม่ดมมันทำไมอ่ะ ก็กินเดียวกัน กัดคำใหญ่ๆดิ อืมกัดชิมๆอยู่ได้ ก็เหมือนกันแหละมันพันธุ์เดียวกันแต่มันคนละสีเฉยๆแค่มันไม่หวานเท่าแดงแค่นั้นน่ะ
สีเหลืองเหรอ
เหลืองมันด้วยค่ะ กินได้หลายเนี่ยมันเลี้ยงกินแล้วก็นอนก็อ้วน วันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยมันเนี่ย เทพอแล้วนะหมดเยอะแล้วเดี๋ยวอ้วก แกให้กับท่าน สองตัวนางเฝ้าฮะ เงือดอีหลี เงือดแมวหมูเนี่ย ยังไม่กินเลยเนี่ย กุ้งเนี่ยอิ่มแล้วเหรอ เดี๋ยวหลายตัวอยู่นะ กินเยอะก็ไม่ดีหรอกวะ กินหมดทุกคนเลย สามโลร้อยหอยก็ได้ วันนี้มันตลาดนัด
ยายบน บ้านหลังนี้เป็นชื่อตาขวัญเหรอ
อืม อืม จะตน <laughs> ไม่ได้กินกับกู แกให้แต่แมว เลิกเดี๋ยวมึงจะมานั่งรวนั่งร่วมโต๊ะแล้วนะ ขยับออกไปเลย อืม ดูมันมองเลย อืมกูกะบอกแต่สูเศร้ากูกะแกให้อยู่ว่าเศร้า ใช่อะไรหรอกกินเยอะแล้วมึงจะอ้วน พอแล้วพอแล้วนะ มาอยู่ไหมหอยฟัง
ไม่ละอิ่มแล้ว โอ้ ไหนบอกว่าจะไม่เอาให้มาแล้วไง
อืมพอละหมดแล้วหมดแล้วโบเบโบเบไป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 มันเลยบัดนี้จบ โอเคยัง โอเค finish go โอ้ยทั้งกินทั้งเหงื่อแตกว่ะขนาดเอาพัดลมมาเป่าแล้วก็ได้ พอแล้วพี่น้องต้องไปพอแล้ว เลิก หมดแล้วที่ ให้มาเอามาให้อีกแล้วพอหมดแล้ว ฟังกินส้มตำไม่กินผักเลย กินแต่พริกอย่างเดียว ถั่วก็มี หมดแล้วบูบี
ลงไปแล้ว
ฟินิช เนี่ยมันกินบ้างเอามาให้แม่เอา
อ่ะโอเค เอาวางไว้ก่อนดีกว่า
ไป มันกล่องข้าว ข้าวหนึ่งไว้ประจกจักคำ ฉีดไม่ไม่หลุน ดูดหลอดกับว่าเนี่ย หลุดดอดบ่หูเมีย มันซ่า เอาเลยทุกคนพอ มาเอาไอ้นี้เลย เลอไม่เอา